หลังต้นไม้
เจอแม่งเล่นเล่นแม่งชอบหลุดไอ้เหี้ยเหี้ยเลย
แต่ยังวะยังเว้ย
แต่ไม่แต่ไม่รู้รู้กูได้ของมาแล้วอ่ะ
แอคชั่น แดงสามแดงสาม คูโบต้า
เฮ้ยซันต้าลูกซองเซ็ตเขียวมันสัตว์อะ
ตัวคูโบต้า เห็นไหมเห็นปะ
เฮ้ยลูกซองข้างหลัง
ตรงไหนอ่ะ คูโบต้าอยู่ สวยสวย
ไอ้แค่หลังต้นไม้
ใครใคร
หลังต้นไม้
ไอ้แค่
เข้าไปวะน่ะ
ระวังหลังต้นไม้
อ้อมไปดิอ้อมไปอีกทางอย่าเข้าทางนี้เลยเออเข้าทางนี้ก็เข้าไปเข้าใจเลย
หลังต้นไม้เป็นแค่ลูกในแอคชั่น
เฮ้ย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 
มีดาวยิงจากฝั่งนู้นอ่ะ
บ้านเน่าบ้านเน่า
เหรอนี่ก็ดีไป
ยิงดีเอสอาร์
เกิดหนึ่งเกิดหนึ่ง
เอาเอาอะไรไปอ่ะเอาโยนทำไมให้กูเหรอ เอาเอาไม่เอาเหรอ
เอามาดิ
เอาไปดิพี่ยังพอมีลงใช้อยู่
มีเก็บตังค์ซื้อไม้ใหม่มันจะได้มาคุยกันได้
เข้า market เล็กแล้ว
อ้าวมันมันมันอยู่ใน market ใช่ไหม
เออ market เล็กอ่ะ
รอรอมัน protect อยู่หมดแล้วมันหมด protect แล้วหมด protect แล้ว ต้องให้หัวแคนโชว์เหรอ เฟิร์สโจแบบว่างานเนี้ย
ขอเลยขอเลยอย่างเงี้ย
หลังกระเพง
แต่ไปดีจ้า ติ๊กทูแม่งยิงช้าพอ
บ้านสามนี่แน่บ้านสามไปบ้านสามอ่ะ
แรงแรงติ๊กทูแรงแต่ว่ามันลั่นช้า
ไอ้นั่นไงบ้านตึกตึกสองชั้นน่ะตึกสองชั้น
ดักคุมมันสั่งคุมมันสั่ง
บ้านบ้านสองชั้นหรือเปล่าพี่
โอ้
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ แปด ออฟมาพี่เดี๋ยวออฟ
โดนหนึ่งใหม่เท่ากันอ่ะ
ออฟมาพี่หน่อยออฟมาพี่หน่อย มาเก็บของเพื่อนหน่อย แบ่งกันแบ่งคนละชิ้นเปล่าออฟถ้า ถ้าเรายิงได้ศพเราแบ่งกันคนละชิ้นเปล่า หัวแล้วก็ หัวแล้วก็เสื้อแบ่งกันคนละชิ้น
ฮัลโหลฮัลโหลได้มานั่นน่ะ
ผมเก็บแต่เกาะผมไม่เก็บหรอกเสื้อ
อ้าวของหายไปของแม่งหายไป
นี่ต้นนี้พี่
อยู่ต้นนี้คะ
เหี้ยหานาน แล้วแล้วเฮ้ยโดนโดน
ไอ้ช่างระวัง
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูจะแตกว่ะเหี้ยโดนเหี้ยครึ่งตัวเนี่ย
สองชั้นมีคนระวัง
ลูกสองแล้ว
ลูกซอง
ฆ่ามันดิรอเหี้ยอะไรกัน ขนาดนี้วะเนี่ย
วิ่งออกมาดิกูไม่เห็นเออ
มาไง
แตก
โอ้ บอลหนาเลย ไม่น่าไปยิงบวกกับมันเลยวะ ข้างในมันสองดอก
ผมยิงเพื่อนมันแตกให้เรียบร้อยพี่น้องมันไงละมึงไอ้ควายโง่ เดี๋ยวดิสได้อีกตัวหนึ่งมึงกูดู
เฮ้ยตรงของไม่มีคนเก็บเลย
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วออฟโดดแล้วทางออฟอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงของตรงของ
เฮ้ยมันมันมันขึ้นไปอย่างนั้นยังไงวะ เฮ้ยมันขึ้นไปยังไงวะ
ฮัลโหล
เอ้ยกำลังดันไปช่วยพี่เฟิร์สใจเย็นกลับไปช่วยพี่เฟิร์สก่อนกระโดดขึ้นหัวหน่อย เฮ้ยแหลก
อยู่หลังหินเนี่ยพี่ออกมาแล้วแต่ว่ากูแตกแน่นอนออกมาใช้ได้อยู่บนหินบนหินบนหินเห็นแล้วบนหินหินหน้าออฟอ่ะ รอโผล่มาหินช่วยได้ เดี๋ยวพี่อ้อมให้ครับ จะแตกจะแตกแล้ว
อุ้ยแหลกอุ้ยแหลกอุ้ยแหลก เฮ้ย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  ตาย
ดินแล้วนะเฟิร์สเก็บครบยัง
ตั้งหลักไป นิดนึงกัน เนี่ยบักเกอร์วันนี้แต่บักเกอร์มันก็เก็บของดีเป็น